เรามักได้ยินและใช้สุภาษิตต่างๆ ติดปากในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำขึ้นให้รีบตัก หรือเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม แต่เคยไหมที่รู้สึกว่าเราแค่พูดตามๆกันไป โดยที่ไม่ได้เข้าใจแก่นแท้ หรือพลังที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง สาเหตุหลักของปัญหานี้คือ การที่เราคุ้นเคยกับการรับสารแบบฉาบฉวยในยุคปัจจุบันทำให้ไม่มีโอกาสได้หยุดคิด ทบทวนถึงที่มาที่ไปของคำเหล่านั้น ราวกับว่าสุภาษิตเป็นเพียงวลีสำเร็จรูปที่ถูกส่งต่อกันมา โดยไม่มีเรื่องราวเบื้องหลังอันน่าสนใจ หรือภูมิปัญญาที่รอให้เราค้นพบ การแก้ไขปัญหานี้ง่ายกว่าที่คุณคิดมาก เริ่มต้นด้วยการเลือกสุภาษิตที่คุณใช้บ่อยๆ หรือสนใจ และลองค้นหาเรื่องราวต้นกำเนิดของมันดูสักครั้ง คุณจะประหลาดใจกับภูมิปัญญา และบริบททางประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งสะท้อนถึงการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีต เมื่อเราเข้าใจที่มาอย่างถ่องแท้ เราจะสามารถนำสุภาษิตเหล่านั้นมาปรับใช้กับชีวิตได้อย่างมีพลัง ลึกซึ้ง และมีประสิทธิภาพกว่าเดิม เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ลองเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของสุภาษิตที่คุณเพิ่งค้นพบ ให้คนรอบข้างฟังดูสิ คุณจะได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานร่วมกัน หรืออาจจะลองเขียนบันทึกส่วนตัว เชื่อมโยงสุภาษิตที่คุณชอบ เข้ากับประสบการณ์ชีวิตของคุณ เพื่อให้มันเป็นมากกว่าแค่ถ้อยคำ แต่เป็นเข็มทิศนำทางที่มีความหมาย และเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตของคุณ สุภาษิตแต่ละบทไม่ได้เป็นเพียงแค่ประโยคสั้นๆ แต่คือเรื่องเล่าแห่งภูมิปัญญาที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของบรรพบุรุษ เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ส่งต่อข้ามยุคสมัย การเจาะลึกที่มาของมันจึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ภาษา แต่คือการเปิดประตูสู่โลกแห่งความรู้ ความเข้าใจในวัฒนธรรม และเหนือสิ่งอื่นใด คือการเปิดใจให้เราได้เรียนรู้จากอดีต เพื่อสร้างปัจจุบันที่แข็งแกร่ง และอนาคตที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา จงเป็นนักสำรวจผู้กล้าที่จะค้นพบขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำเหล่านี้ และนำพลังของมันมาขับเคลื่อนชีวิตคุณ ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติ และเปี่ยมความหมายในทุกวัน